ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนแดนร่วมกับสกร.ตำบลพุทธบาทจัดโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้เล่านิทานจากเรื่องที่อ่าน
วันนี้จะมาเล่าเรื่องลูกเจี๊ยบจอมซน
ลูกเจี๊ยบจอมซนดัง
มีชื่ออยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
กล้วยไข่ เก่งไข่จัง
ภูเสฉวน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชากัญญาประสิทธิ์ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง ปลาหมอ
การทำแซนด์วิชอย่างง่ายฉบับรับประทานและขายได้ณโรงเรียนบ้านน้ำรัดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ทำเสร็จแล้วก็ส่งต่อให้ส่วน บีบแรงๆบีบแรงๆ
ไม่ต้องตัดเสียดาย
ตัดไหม ความ ดันไว้ ความ ดันเข้าไปลูกดันแล้วก็อีกมือนึงอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวหน้าเละน้อง
ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ